พูดถึงโอลิมปิกนะคะ อีกหนึ่งกระแสที่เป็นที่พูดถึงกันก็คือเรื่องของการถ่ายทอดการรับชมที่เรียกได้ว่ามีเสียงชื่นชมกันในหลากหลายด้านโดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีนะคะในเรื่องของการใช้ AI เข้ามาถ่ายทอดสด ซึ่งแน่นอนนะคะว่าเราที่เป็นผู้ชมเนี่ยหนึ่งในนั้นคือโค้ชกอล์ฟด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ในฐานะที่เป็นคนดูก่อนละกันดูโอลิมปิกปีนี้รู้สึกไงบ้างคะ การถ่ายทอดต่างๆอืม
ผมว่ามันเข้าถึงเพราะว่าการปรับแบบเรียลไทม์การเห็นมุมมองที่มันแบบหลายๆมิติครับมันทำให้รู้สึกว่า
ค่ะ
บางทีเราก็สงสัยว่า
อืม
ใช่หรือเปล่าเวลาเห็นคะแนนออกมาแล้วพอกลับ
ค่ะ
replay แล้วมันเห็นภาพระหว่างการจับโอ้โหมันคลายเลยมันรู้เลยว่าไอการตัดสินกับไอสิ่งที่เรามองเห็นนะมันไปทางเดียวกัน
อืม ค่ะ
ในอดีตครับก่อนหน้านี้ครับอาจารย์มันมีบางมุมค้านมากนะเกิดขึ้นเราว่าคนนี้สวยมากเลย
ครับ
อืม
แต่พอวันนี้มันเปลี่ยนเลยว่าภาพจะมาทีหลังอันนี้พอปุ๊บมันตัดมาให้เห็นภาพชัดเลยว่าอ๋อสวยแต่ไม่สมบูรณ์
อืม อืม
โอ้โหกว่าจะละเอียดถึงขั้นสมบูรณ์เนี่ยผมรู้สึกแบบคราวนี้เขาเอาอยู่มันเลยกลายเป็นที่มาที่อาจารย์ต้นบอกว่าพอมันมีเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เข้ามามันทำให้อรรถรสของการได้รับชมมันสมบูรณ์แล้ว
อืม อืม
บวกกับ พิธีกรกับ
ค่ะ
อืม
คนที่อธิบายให้เราฟังด้วยเรารู้สึกแบบบางอย่างเราไม่เข้าใจทักษะกีฬานั้นนะเพิ่ง
ครับ
อืม
เคยเห็น มี การเต้นมาครับที่เกิดขึ้นที่มีที่แข่งในเวทีเนี้ย
อะฮะ ค่ะ
โหเราไม่เห็นมุมคือเรามองจากภาพไกลๆเหมือนดูหนังเมื่อก่อนแต่ตอนนี้มันลงลึกไปการทำการเคลื่อนที่การขยับมันทำให้เรารู้สึกว่าเข้าถึงเลยมองจากข้างนอกแล้วรู้สึกแบบอ๋ออยากจะทำตามเลยในบางมุมครับประมาณนั้นครับ
อืม <laughs>
<laughs> คืออย่างคนดูเนี่ยหลายๆกระแสก็คือพูดเหมือนประมาณว่าบางเกมเนี่ยเหมือนเราเข้าไปอยู่ในสนามเองอันนี้รู้สึกเห็นด้วยเหมือนกันคุณผู้ชมคือมุมกล้องเขาเยอะมากนะคะเราไม่ได้ดูแค่นักกีฬาอย่างเดียวบางทีเขาตัดแวบไปเห็นผู้ชมมุมนี้ตัดแวบไปเห็นมุมกล้องของสนามอีกมุมนึงคือมันเหมือนเราเนี่ยอยู่ในสนามแล้วเรากวาดสายตาไปเห็นหลายๆมุม
อืม
อันนี้ในเรื่องของเทคโนโลยีบ้างค่ะอาจารย์ว่าเขาเอา AI มามีส่วนช่วยในเรื่องของการถ่ายทอดสดยังไงบ้างคะ
จริงๆ ถ้าตอนถ่ายทอดสดอะครับมันจะมีอยู่3-4เรื่องครับเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของตัวระบบ
ค่ะ
Cloud ที่เขาตัดสินใจที่จะออกแบบให้มันเป็น
อืม
Multi Cloud
อืม
เพื่อสร้างความมั่นใจว่าถ้าเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยมันเอาอยู่อันที่2ก็คือในระบบที่เขาถ่ายทอดเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีที่จะมาบีบตัวคอนเทนต์เพื่อทำให้มันออกไปแล้วมันเร็ว
อืม
คือให้มันหน่วงน้อยมากที่สุดเพราะฉะนั้นคนดูก็จะมีความรู้สึกว่ามันแบบเรียลไทม์มากที่สุดแม้ว่าเราอยู่ไกลอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการที่เขาออกแบบมุมกล้อง
ค่ะ อา อืม
คราวนี้ไอ้ตัว AI ที่จะเอามาใช้ไอ้ตัวที่เป็นแบบมาช่วยในเรื่องของการเลือกมุมเนี่ยครับเขาก็จะมีการเข้ามาทำ pattern ว่าแบบเนี่ยถ้าเป็นกีฬาแบบตรงเนี้ยกล้องแบบไหนมุมแค่ไหนจังหวะแค่ไหนควรที่จะปล่อยภาพออกไปแล้วเมื่อถึงจุดนี้ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้แล้วควรที่จะดำเนิน
อืม ค่ะ
storytelling ในลักษณะไหน
อืม
เพราะนั้นมันจะเป็นเหมือนการที่ทำเรื่องของตัว content design
ค่ะ
ระหว่างทางมันเลยทำให้คนเนี่ยมีความรู้สึกว่า อยู่กับเรื่องนั้นจริงๆ
อืม
ซึ่งมันจะไม่ใช่เป็นมุมเหมือนแบบถ่ายทอดสดปกติแล้วครับมันเป็นมุมของการที่แบบทำให้คนมีความรู้สึกว่าดื่มด่ำหรือเป็นส่วนหนึ่งกับตรงนั้นไปด้วย
ค่ะ อืม
ซึ่งอันที่น่าสนใจเมื่อกี้ที่อาจารย์กอล์ฟบอกก็คือเวลาที่เขาเลือกในการที่จะดึงภาพออกมาเช่นคนเนี้ยเล่นเสร็จแล้ว แล้วก็ดึงภาพประกบออกมาว่ากำลังหมุนกำลังบิดไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของการที่มันถูก
อืม <chuckles> ค่ะ
recommend โดยระบบว่าแบบถ้าทำควรจะมีตรงนี้คู่นะและขณะนี้ควรจะอธิบายยังไง
อืม อืม
ผมว่าอันนี้มันเป็นแบบอย่างที่บอกครับโอลิมปิกรอบนี้แบบฝรั่งเศสแบบสุดจริงๆอ่ะสุด
เอาอยู่ใช่ไหมคะ
โอ้สุดจริง
คือจริงๆคุณผู้ชมบางลูกเนี่ยอย่างบางกีฬาเนี่ยเหมือนเราไปอยู่ในสนามพร้อมจะเสิร์ฟกับนักกีฬาอย่างเทนนิสเนี่ยดิฉันดูก็คือเป็นมุมกล้องที่อยู่ระหว่างเน็ตเลย
อืม
แล้วเหมือนเราเนี่ยรอรับลูกเขาและอะไรประมาณเนี้ยนะคะคืออย่างมุมในโค้ชบ้างแล้วกันค่ะว่าเรื่องของการถ่ายทอดสดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ การที่คนดูเนี่ยดูเรื่องของกีฬาได้แบบนี้เนี่ย ส่งเสริมเรื่องของประเภทกีฬานั้นๆในอนาคตด้วยไหมคะอย่างเช่นแบดมินตันเขาบอกทุกวันนี้อาจารย์คะคนไปซื้อไม้แบดเพิ่มแล้ว อาจารย์โค้ชกอล์ฟว่ามันมีผลไหมคะ
ผมว่ามีผลแน่นอนครับพี่ใหม่เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเขาได้เข้าถึงเหมือนแบบ
อืม
ตอนที่ชิงรอบชิงอินไปด้วยแล้วก็แบบเหมือนเรายืนรอรับอยู่เลยอะแล้วเรารู้สึกแบบ
อินไปด้วย <chuckles> อ
<laughs>
มีคำถามแล้วเรารอฟังสัมภาษณ์เขาว่า
า
ไอ้ไม้แบตเขาจะส่งผลต่ออย่างไรที่เกิดขึ้นในการข้อมือมันมากไปหรือน้อยไปอันนี้กลับมาวิเคราะห์เองเลยนะฮะเกิดขึ้นอาจจะไม่ถูกแต่เรารู้สึกว่ามันเข้าถึงผู้ชมที่รู้สึกว่าเฮ้ยพรุ่งนี้จะไป
อืม ค่ะ อา อืม อืม
แล้วเราก็ถ้าอยากทำอยากเรียนแบบแบบเนี้ย
อืม
ในทางกีฬาเนี่ยการแสดงออกเรื่องทักษะมันเกิดจากจินตนาการ
ค่ะ
การที่ทำให้เข้าถึงภาพและก็การเห็นการแข่งขันแบบนี้มันเสริมจินตนาการในเด็กนึกสภาพว่าถ้าเกิดตอนนี้สัก7
อืม อืม
ขวบก็ได้ครับพอรับรู้ได้เกิดแล้วก็เปิดดูโอลิมปิกที่บ้านกับคุณ
อืม
ครับ
พ่อคุณแม่แล้วภาพเห็นวันนั้นที่เกิดขึ้นนะเขาต่างจากเราเมื่อสัก
เนาะ
เกือบ20 ปีที่แล้วมาก
อืม
<clears throat> ครับ
ว่าเราแบบเราไม่เคยเห็นมุมนี้เลยเรารู้แค่ว่าประกาศข่าวแล้วภาพมันขึ้นว่าวันนี้ชนะแล้ว
ใช่ <chuckles>
ครับ
มีภาพนิ่งใช่แล้วเราก็แบบก็ชนะโอเคแต่ตอนนี้ไม่เขาติดตามไปเลย
ขึ้นรับเหรียญแล้วอา อืม ค่ะ
ติดตามเลยว่าแมตช์นี้จะแข่งต่อเมื่อไหร่เกิดขึ้นแล้วมันทำให้
อืม
inspiration เนี่ยมันสมบูรณ์ในจินตนาการของเด็กคนนั้นอะไรนะครับ
อืม คือเหมือนทำให้ผู้ชมเนี่ยนอกเหนือจากเพลิดเพลินกับการชมแล้วเหมือนเป็นการต่อยอดว่าเอ้ยอยากเล่นกีฬานี้ด้วยอยากไปออกกำลังกายอยากจะมีประสบการณ์เหมือนที่นักกีฬาเขามีกันแบบนี้อาจารย์คะมุมมองของการศึกษาบ้างอาจารย์ว่ามันมีข้อดีต่อนักศึกษาอย่างเงี้ยยังไงบ้างคะ
โอ้จริงๆอย่างสมมุติว่าเรา เล่นกีฬาอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ตีกันเปาะแปะเปาะแปะ แล้วเราหยิบภาพตรงเนี้ยออกมาแล้วเราก็บอกว่าเนี่ยเวลาเขาเล่นเขาเล่นแบบเนี้ย
<chuckles> ค่ะ อืม
มันแทบจะจบโดยตัวของมันเองละที่เหลือก็คือถ้าคุณชอบคุณอินคุณก็ฝึกตามนี้เพราะฉะนั้นอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์ก็บอกคือมันจะเป็นแรงบันดาลใจอะครับว่าแบบเฮ้ยเอออ๋อเขาทำกันแบบนี้เนาะเฮ้ยเราเล่นแบบนี้ได้เนาะเราอยากทำแบบนี้เป็นบ้างเนาะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
มันก็อยากไปฝึกอาจจะไม่ถึงขั้นต้องเป็นนักกีฬาแต่อย่างน้อยเนี่ยการเลือกที่จะฝึกหรือพัฒนาตัวเองให้ถูกทางตามคนที่เป็นตัวจริงเสียงจริงเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของการที่ทำให้อย่างน้อยสุดกีฬาพละศึกษาเนี่ยก็จะเป็นการยกระดับ
อืม ค่ะ อืม